สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 788 ครับผมเนาะวันนี้ก็มาในสไตล์ พระขุนแผนนะครับผมเนาะแสนสถานนะครับผมเนาะทั้งเมตตาทั้งเหนียวนะครับทั้ง ครบสูตรนะครับผมเนาะของหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรนะครับผมเนาะแห่ง วัดสังฆปรีดีขอนแก่นนะครับผมเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่900กว่าท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องเนาะเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องทุกคนทุกท่านครับผมเนาะที่ กดให้นะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับที่ไว้ใจกันเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่ยัง ไม่เชื่อใจหรือไม่ไว้ใจก็ไม่เป็นไรครับก็ดูกันไปก่อนนะครับผมดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเนาะถ้ามียังไงก็ สามารถเอาชื่อผมไปเช็คใน Google ได้นะครับสามารถ อีกที่สำคัญที่เช็ค ประวัติการโกงนะครับผมเนาะเช็คใน Google ได้นะครับเนาะผมลืมบอกหลายๆคลิปนะครับผมเนาะสามารถเช็คได้นะพี่เนาะพิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลเข้าไปนะครับเจ้าของบัญชีเนาะแล้วก็มันจะขึ้นนะครับผมเนาะว่า หรือพิมพ์เลขที่บัญชีใน Google นะครับ มันจะขึ้นนะครับแล้วก็มันเคยมีบางคนเคยลงมันจะดึงข้อมูลไม่ว่าจะในเฟซในกลุ่มในไลน์ในอะไรที่คนที่เขาเคยลงนะครับผมเนาะมันก็จะขึ้นนะครับผมเนาะใครเคยมีประวัติอันนู้นนี้ ที่เคยลงข้อมูลในเว็บไซต์นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้ดูนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลังผมทำให้ดูเนาะวันหลังผมทำให้ดูครับผมเนาะวันหลังผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง วันนี้เรามาชมขุนแผนก่อนนะครับแล้วกราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับที่สนับสนุนน้องและเป็น support น้องส่วนหนึ่งน้องก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะ แล้วกราบขอบพระคุณ เสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋ที่ support น้องส่วนหนึ่งในไทยนะครับในเอเชียในฝั่งเอเชียครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับแล้วกราบขอบพระคุณเสียนุที่สรรหาของแจกของแถมมานะครับตอนนี้ก็หมดครับตอนนี้ก็หมดอยู่ <laughs> หมดอยู่นะครับผมเนาะหมดอยู่ตอนนี้ น่าจะยังไม่มีมานะครับยังไม่มีมาก็เดี๋ยวถ้าน้องมีอะไรเดี๋ยวน้องจะแจกแถมให้ได้ก็น้องเดี๋ยวน้องให้ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องให้ได้นะครับก็ทักท้วงกันมาได้เนาะเผื่อผมมีผมก็แบ่งให้เนาะเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะ ชี้แจงให้ฟังนะครับผมจะ แจ้งไปนะครับถ้าไม่มีนะครับผมเนาะสำหรับ ของแจกของแถมนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ก็สวัสดีครับเนาะก็ยินดีต้อนรับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมเนาะอันนี้ก็ถ้าใครอยากติดต่อนะครับถ้าใครอยากติดต่อผมก็สแกนไลน์นะครับผมเนาะสแกนไลน์ตรงนี้นะครับถ้าสแกนไม่ติดก็ นี่ครับ เบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรไม่ใช่ค้นหาไอ ด้วย ID นะครับค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทรนะครับแล้วมันก็จะขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นค้นหาแบบเบอร์โทรนะครับ ก็มันก็จะขึ้นนี้เลยนะครับอันนี้ไลน์ผมนะครับอันนี้ไลน์ผมเพื่อติดต่อเพื่อดูรูปดูพระดูอะไรนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะเป็น หมายเลขธนาคารนะครับหรือใครโทรมาก็ได้นะครับใครเล่นไลน์เล่นเฟซไม่เก่งนะครับหรือให้ลูกให้หลานทำแล้วนะครับผมเนาะลูกหลานไม่ทำให้เนาะ <laughs> ก็ ลองโทรมาคุยกันได้ครับโทรมาคุยแล้วก็จำชื่อรุ่นไว้นะครับเผื่อบางทีผมเรียกผิดเรียกถูกก็จำไว้ด้วยเผื่อผมคิดออกนะครับผมเนาะผมนึกออกอันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับผมเนาะถ้าเป็นหมายเลขบัญชีอื่นก็ขอเป็นชื่อนามสกุลเดียวกันกับของผมนะครับผมเนาะชื่อนามสกุลขอให้ตรงนะครับก่อนกดตกลงนะครับก่อนกดตกลงก่อนเงินจะออกมันจากบัญชีนะครับพิมพ์ชื่อบัญชีไปมันอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับแต่ถ้าว่า ก่อนกดตกลงใส่จำนวนเงินไปแล้วนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ เช็คชื่ออ่านชื่ออ่านอะไรดูก่อนนะครับผมเนาะ ก็วันนี้ จะมาพามาชม ขุนแผนนะครับขุนแผนแสนสถานนะครับผมเนาะก็จะเป็นเนื้อหลัก เป็นขุนแผนตำนานของหลวงพ่อไฉนนะครับเป็นขุนแผนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตำนานของหลวงพ่อไฉนนะครับซึ่ง รู้สึกว่าน่าจะมีแค่2รุ่นนะครับสำหรับขุนแผนนะครับมีรุ่นเสือหัวขาดนะครับกับรุ่น พายเทพนะครับผมเนาะพายเทพนะครับเนาะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับสำหรับ ขอเวลาแค่แป๊บหนึ่งครับผมเนาะ วันนี้หามีดบ่พอหามีดบ่เจอ ขอแคะพระออกมาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมเนาะเรามาชมกัน เรามาชมกันเรามาชมกันพระสวยๆครับเนาะพระสวยๆ อันนี้อันดับแรกน้องก็จะมาให้ดูนี่ก่อนนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็น พญาเสือนอนกินนะครับผมเนาะตอนนี้ก็ราคาก็น่าจะเป็น หลักหมื่นกลางๆนะครับเล่นกันเล่นหากันนะครับเปิดบูชาก็ประมาณ 8,500 นะครับเปิดราคาเปิดจองกันนะครับผมเนาะอันนี้ราคาเนื้อเงินเราลงยาแดงนะครับ พื้นแดงนะครับหน้ากากทองคำแท้นะครับผมเนาะหน้ากากทองคำแท้สวยงามครับผมเนาะทองก็กำลังแพงนะครับข้างล่างเป็นหน้าเสือครับผมข้างบนก็เป็นองค์หลวงพ่อครับผมเนาะนี่ครับ สวยงามครับผมหน้ากาก สวยงาม ข้างบนก็เป็นกงจักรนะครับโอ้น้องเพิ่งสังเกตนะครับกงจักรเป็นกงจักรไม่ใช่ห่วงธรรมดานะครับเป็นกงจักรนะครับผมเนาะก็เสือสองตัวนี้ก็ เป็นเสือ ปราบไพลีนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีหัวเสือ เป็น เสริมตบะเสริมเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มตบะเพิ่มมหาอำนาจนะครับบารมีนะครับผมเนาะแล้วองค์หลวงพ่อก็ปกปักรักษาเป็นกำแพงแก้วนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นกำแพงแก้วเป็น องค์ครูบาอาจารย์นะครับช่วยตักเตือนสั่งสอนเรานะครับผมเนาะอันนี้เลขโค้ดนะครับเลขโค้ด80นะครับผมเนาะ80อันนี้ก็นี่ครับ ที่ระลึก5รอบปีขานครับผมเนาะ รุ่นมนพญา เสือเฒ่านอนกินนะครับผมเนาะซึ่งเป็นลายลักษณ์ข้างหลังก็จะเป็นเสือพญาเสือนอนบนกองเงินกองทองนะครับผมเนาะนอนบนกองเงินกองทองก็คือมีแต่คน เอาเงินเอาทองมาให้นะครับผมเนาะเป็นพญาเสือนอนกินนะครับผมเนาะแค่เป็นพญาเสือก็หากินง่ายแล้วนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น เสือเฒ่านอนกินนะครับอันนี้ครับนี่ครับตำหนิอะไรต่างๆรายละเอียดต่างๆนี่ครับเนาะสังเกตดูครับเป็นเขาเรียกว่ารอยเสี้ยนรอยอะไรนะครับตามขอบตามอะไรนะครับเหรียญก็ตึงๆครับสภาพเหรียญตึงๆนะครับเสือก็สวยงามครับ นี่ครับตามขอบตามอะไรนะครับตาม รอยตรงรอยตัดนะครับผมเนาะรอยตรงรอยตัดอันนี้ก็ซีลเดิมจากวัดนะครับพร้อมกล่องนะครับผมสวยงามนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องเลี่ยมน้องจะเอามาให้โชว์มาให้ชมนะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นหน้ากากเงินก็ราคาก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นตะกรุดปอกลูกปืนนะครับสำหรับใครที่ถามหานะครับก็ราคายังไม่แพงราคายังไม่แพงนะครับเนาะ ได้ทั้งลูกปืนนะครับผมเนาะแม่ย่อมไม่ทำร้ายลูกนะครับผมเนาะก็ สายเหนียวอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเพิ่มเข้าไปก็เป็นยิงเลเซอร์เป็นเสือหัวขาดนะครับตัวหางอนะครับในเป็นตัวที่4นะครับผมเนาะตัวที่4นี่ครับแล้วก็มีอักขระกำกับด้านล่างนะครับผมเนาะ นี่ครับก็จะมีชื่อหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะไม่มีตัวเลขนะครับแต่จะมีตัวนี้กำกับนะครับก็จะเป็น คล้ายๆกับ นี่ครับเนี่ยเป็นคล้ายๆกับโค้ดยันกำกับนะครับสร้างหลักร้อยครับผมสร้างหลักร้อยสร้างไม่เยอะครับสร้างไม่เยอะข้างในก็เป็น สายเมตตาครับตะกรุดนะครับผมแล้วก็ผง หน้าอกแตกแล้วก็จะมีผงอุดผงหน้าอกแตกอุดผงเก่าแล้วก็ผง แอลลันปักที่เนาะ <laughs> ที่หลวงพ่อท่านได้ตั้งชื่อมาให้นะครับผมสำหรับ เล่นสาวนะครับผมเนาะ <laughs> สายเมตตาค้าขายนะครับผมเนาะสำหรับใครที่อยากได้เนาะทั้งเหนียวทั้งพุทธคุณทั้งเหนียวทั้ง เขาเรียกว่าครบสูตร108ประการนะครับจะใช้ทั้งเมตตาคงกระพันอยู่ยงคงกระพันนะครับใช้แทนขุนแผนก็ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะเพราะมวลสารหลวงพ่อนี่ก็สุดยอดนะครับมวลสารข้างในก็สุดยอดนะครับผมเนาะก็ถ้ามีจีวรนะครับเอาจีวรยัดใส่อีกก็แจ๋วเลยนะครับผมเนาะ แจ๋วเลยครับแล้วก็เอาสีผึ้งที่หลวงพ่อปลุกเสก สีผึ้งรู้สึกว่าของน้องน่าจะหมดมั้งเนาะ สีผึ้งที่หลวงพ่อปลุกเสกอุดไปใส่ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแค่นี้ก็สุดยอดนะครับเนาะสำหรับประสบการณ์ใครที่เคยใช้นะครับนี่ครับปอกตะกรุดปอกลูกปืนนะครับมีทั้งเสือหัวขาด มีทั้งปลอกลูกปืนมีทั้งตะกรุดนะครับตะกรุดนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นตะกรุดสายเมตตานะครับผมเนาะแค่ปลอกลูกปืนภายนอกก็เป็น เขาเรียกว่าสายเหนียวนะครับเมตตาข้างในอีกมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมวลสารเป็นผงมวลสารนะครับเป็นผงมวลสารซึ่งทำตอนนั้นนี่ทำ เขาเรียกว่าอะไร เอาเป็นมวลสารเมตตานะครับเป็นมวลสารเมตตาเนาะทำไอ้ปลอกลูกปืนนะครับแล้วก็เหลือนะครับแล้วก็หลวงพ่อก็ได้ปั้นเป็นก้อนนะครับก็เลยกลายเป็นตะกรุดเอวลั่นปัก <laughs> หลวงพ่อได้ตั้งชื่อมานะครับผมเนาะก็สมชื่อครับผมเนาะบางคนไปใช้นี่โอ้เที่ยวตอนนั้นสถานการณ์โควิดก็ยังไม่คึกคักนะครับผมเนาะสถานการณ์โควิดก็ยังไม่บูมนะครับก็ ถือว่ายังไม่คึกคักเนาะตลาดโควิดเรานะครับตอนนั้นยังไม่มี ก็เลยก็ไปเที่ยวเทคเที่ยวผับเขาก็พกแต่อันนี้มานะครับบางคนก็ได้ของฝากกลับบ้านเยอะแยะครับผมเนาะทุกวัน ก็มีบางคนนะครับผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเรื่อยนะครับผมเนาะสำหรับตะกรุดอันนี้นะครับแล้วก็มวลสารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมวลสาร ของขุนแผน นะครับพายเทพนะครับผมเนาะเป็นที่ มีคนกิ้งบนหนามนะครับหนามยาวเท่านิ้วก้อยนะครับถ้าใครอยู่ทางภาคอีสานเนาะ จะรู้นะครับเพื่อนเอื้นน้ำยังวะ น้ำยังก็โอ้ย น้ำเงาๆไหม น้ำบักจับดิ <laughs> น้ำยังอะ ต้นหนาม มันโอ้แข็งครับยิ่งแก่ยิ่งแข็งครับผมเนาะต้นหนามต้นนั้นนะครับถ้าใครอยู่ทางภาคอีสานก็จะรู้นะครับหนามยาวเท่านิ้วก้อยนะครับผมเนาะยิ่งแก่มันก็ยิ่งแข็งนะครับก็เขาก็เอา แก่ๆมาใครที่เคยดูในคลิปในวิดีโอนะครับผมเนาะในคลิปใน YouTube นะครับมีคนลงเยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อไฉนนะครับอันนี้ก็ส่งออกนอกไปเยอะนะครับล็อกเก็ตโอ้นี่ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะรวมๆหน่อยนึงครับแต่มวลสารแน่นครับมวลสารไม่หลุดนะครับรู้สึกเขาน่าจะทำแบบ รวมๆหน่อยนึงครับตอนทำนะครับผมเนาะอันนี้ก็พร้อมเลี่ยมกรอบนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบ อันนี้ก็ถือว่าราคาสูงนะครับเพราะปิดทองด้วยครับปิดแผ่นทองมีเกศาจีวรครบสูตรอันนี้ก็หนังครับผมเนาะ หนังพี่โค้งนะครับนี่ครับแล้วก็มีด้ายสายสิญจน์ครับมวลสารนี่ดูครับเนาะเป็นเม็ดมีเม็ดแร่มี เกศานะครับมีเกศามี ผงมวลสารเก่าของหลวงพ่อต่างๆครับผมเนาะมาปั้นปั้นปั้นรวมกันโอ้ เห็นชัดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยตัวนี้ สวยครับสวยสวยนี่ครับนี่ครับแถมปิดทองข้างหลังด้วยครับเนาะปิดทองรู้สึกว่าปิดทองนี่จะไม่ค่อยมีนะครับจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับเป็นล็อกเก็ตใหญ่นะครับเป็นใหญ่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 อยู่ใหญ่อยู่นี่ครับนี่ครับประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5เซนเกือบ5เซนนะครับ5เซนเลยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ5เซนเลยแนวตั้งนะครับผมเนาะ นี่ครับ นี่เนาะรายละเอียด นี่ครับพื้นในอันนี้ยังไม่มีปลอมนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อนี่ครับส่งออกจีนออกไต้หวันเยอะครับนี่ครับเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย นี่ครับเห็นไหมเม็ดแร่เม็ดโอ้มวลสาร โอ้เม็ดแร่เยอะครับเม็ดแร่เยอะนี่ครับนี่ครับ เนาะถ้าเป็นในยุค หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อผงนี่ก็ คล้ายๆกันนะครับ <laughs> เห็นเม็ดแร่เลยครับเม็ดแร่โอ้เป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ครับสวยงามครับผมเนาะ นี่ โอ้เม็ดแร่เม็ดแก้วเม็ด อะไรต่างๆครับผมที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกนะครับได้ปลุกเสกแล้วก็ได้ มวลสารนะครับมาที่ท่านได้เก็บรักษาเนาะรวมทั้งเป็นมวลสารของขุนแผนรุ่นนี้เอามาโฟกัสมวลสารของขุนแผนรุ่นนี้กับรุ่นนี้ด้วยนะครับซึ่งขุนแผนรุ่นนี้นะครับจะออกคลิปจะมีคลิป ก่อนปลุกเสกอยู่แล้วนะครับผมเนาะลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ กำมวลสารแล้วก็กลิ้งบนหนามนะครับหนามยาวเท่านิ้วก้อยนะครับเสียงหนามหักเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนพายเทพนะครับพายเทพเนาะ ขุนแผนพายเทพอันนี้รู้สึกว่าจะสร้าง ออกปีไหนเนาะออกปี5กว่าเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมเนาะต้องขออภัยในข้อมูลเนาะน้องเคยลงโบชัวไว้แล้วนะครับสำหรับขุนแผนพายเทพนะครับอันนี้ก็มวลสารเห็นไหมมวลสารอันนี้สีขาว นะครับสีขาวฝังตะกรุดนะครับอันนี้ฝังตะกรุด ทองเหลืองนะครับทองฝาบาทครับ สวยงามครับผมนี่ สวยงามเป็นเม็ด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 ครับนี่ครับข้างหลังวัดคุณากรนะครับก็ออกตั้งแต่ท่านอยู่วัดคุณากรก็แสดงว่าก่อนปี62นะครับ ก่อนปี62นะครับนี่ครับสวยงามครับโอ้เป็นเม็ดเม็ดแร่เม็ดอะไรเราเห็นชัดครับสีขาวเนาะ สีขาว สีขาวเราก็เห็นชัด ส่วนผสมอะไรต่างๆเดี๋ยวน้องลองไปค้นหาดูครับเดี๋ยวน้องลองไปค้นหาเดี๋ยววันหลังมาพูดให้ฟังนะครับผมเนาะเรื่องมวลสารอะไรต่างๆของหลวงพ่อนะครับผมเนาะมียันชานหมากหลวงพ่อนะครับนี่ครับดูดีๆอันนี้สี น้ำตาลเนาะครับสีชานหมากนะครับอันนี้จะเป็นตัวท็อปหน่อยนึงนะครับผมนี่ครับตัวท็อปหน่อยนึงครับ ตัวท็อปนั่นก็คือว่าเป็นตะกรุดทองคำนะครับเป็นตะกรุดทองคำนี่ครับอันนี้สีชานหมากนะครับผมเนาะสีน้ำตาลชานหมากนี่ครับข้างหลังทองคำ นี่ครับเรียงแป๊ดเลย <laughs> ข้างหน้าเป็นตะกรุดโอ้ ขออภัยขออภัยพอดีมันหลุดครับผม นี่ครับด้านหน้าน่าจะเป็นตะกรุดทองเหลืองมั้ง หรือทองคำอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ออกเหลืองกว่านะครับน้องเหลืองกว่านี่ครับเนาะสีสันมันไม่เหมือนกันอันนี้จะสุกกว่าจะสวยกว่า น่าจะเป็นตะกรุด ทองคำเหมือนกันครับตะกรุดทองคำหน้าหลังที่สำคัญเขามีโค้ดนะครับเขาต่อโค้ดนี่ครับอันนี้โค้ดอันนี้14นะครับ14นะครับนี่ครับ ผงมวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเนาะเห็นชัดเห็นเด่นชัดเลยครับเนาะพวกมวลสารอะไรต่างๆครับผมเนาะ นี่สวยงามครับอันนี้ก็ตะกรุดหลวงพ่อท่านจารเองกับมือครับผมเนาะหลวงพ่อท่านจารเองกับมือตะกรุดทองคำมีเส้นเกษา มีเส้นเกษามี เส้นเกษาก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นชัดเด่นชัดเลยครับผมเนาะสวยงามครับผมอันนี้ก็ราคาสูงอยู่หน่อยนึง <laughs> เพราะเป็นตัวท็อปครับผมแล้วก็ เป็นขุนแผนที่คนเก็บกันนะครับผมเนาะคนเขาเก็บเงียบกันส่วนมากนะครับผมเนาะจะเป็นขุนแผนที่เก็บเงียบกัน กับขุนแผนรุ่นนี้นะครับผมเนาะ อันนี้ขุนแผนรุ่นนี้นี่ขุนแผนเสือหัวขาดนะครับแทนคุณบูชาครูหลวงพ่อไฉนปลุกเสกนะครับผมเนาะอันนี้รู้สึกน่าจะเป็นกล่องเดิมนะครับอันนี้ขาวแวบเลยขาวแวบแบบสวยงามครับผมสภาพนี่นอนกล่องพระนอนกล่องครับผมปิดทองนะครับข้างหลังฝังแร่นะครับรู้สึกว่าจะ น่าจะ เป็น เนื้อกลางๆนะครับเนื้อกลางๆจะว่าล่างเลยก็ไม่ใช่นะครับจะด่างเลยก็ไม่ใช่นะครับจะมี ไอ้ดำๆเป็นขนดำๆนี่ขนไอ้กำมะหยี่ตรงนี้นะครับผมเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้ายาวๆหน่อยก็จะเป็นเกศาหลวงพ่อนะครับผมเนาะก็มีผงมวลสารเกศาหลวงพ่อรู้สึกว่าเสือหัวขาดนี่น่าจะสร้างก่อนพายเทพนะครับน้องเคยลงแล้วนะครับน้องเคยลงไปแล้วนะครับซึ่งมีข้างล่างก็จะมีโค้ดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดให้เบิ่งนี่ครับอันนี้ก็จะต่อโค้ดข้างล่างก็จะต่อโค้ดต่อหมายเลขนะครับผมเนาะใต้ฐานพระนี่ครับ โค้ดก็น่าจะเป็นคุณากรนะครับเนาะ นี่ครับ73นะครับ73 73ซึ่งเป็นขุนแผนก็ราคาหลักร้อยครับราคาน่าเก็บครับผมสำหรับเนื้อล่างๆนะครับอันนี้ ได้มาเท่าไหร่วะ ปิดทองคำนะครับปิดทองคำฝังพลอยนะครับผมเนาะหมายเลข73นะครับเดี๋ยวอันนี้น้องเช็คราคาดูก่อนน่าจะหลักร้อยเหมือนกันครับหลักร้อยหลักร้อยนี่ครับสวยงามครับผมเนาะ ปิดแผ่นทองคำหลวงพ่อท่านเป็นคนปิดเองนะครับผมเนาะ ท่านปิดให้ท่านเมตตาปิดเป่าให้นะครับผมเนาะสำหรับรุ่นนี้นี่ครับฝังเพชรฝังพลอยนะครับดูพลอยข้างหลังนี่ครับโอ้โห สวยงามอลังการครับเยอะมากครับผมเนาะ <laughs> ได้หลายครับครับหลวงพ่อเขาไม่หวงเลยครับเรื่องเพชรเรื่องพลอยนะครับผมเนาะท่านใส่อย่างเดียวนะครับผมเนาะนี่ครับการปั๊มการไหลพระยังไม่แตกไม่หักนะครับพระนอนกล่องครับผมเนาะอันนี้เพชรพลอยนี่เต็มเลยครับเนาะสวยงาม เลขอักขระเลขยันอักขระก็ครบ นี่ครับ มียันเศษทอง นี่เม็ดแหลเป็นเม็ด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 ครับผมเนาะสวยงามซึ่งเป็น โอ้เสือล่ามโซ่ด้วยเนาะเสือหัวขาดล่ามโซ่ด้วยเนาะครับผมเนาะ เสือหัวขาดล่ามโซ่ครับลักษณะเสือตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งของหลวงพ่อนะครับแต่ว่าไม่เปิดสักนะครับไม่เปิดสักเสือแบบนี้นะครับมีเสาหลักด้วยครับอันนี้ล่ามโซ่ของแท้นะครับล่ามโซ่ของแท้นะครับ ลักษณะก็คือเขาเรียกว่าอะไร ไปยืนอยู่บนแท่นนะครับยืนอยู่บนแท่นนะครับก็เป็นตะบะเป็นอะไรนะครับผมเนาะขุนแผน ได้ทั้งขุนแผนได้ทั้งเสือหัวขาดนะครับในองค์เดียวกันนะครับผมเนาะก็ถือว่าคุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้ม <laughs> ถือว่าคุ้มครับแล้วก็ ทั้งเหนียวทั้งเมตตาครับผมเนาะทั้งเหนียวทั้งเมตตาพายเทพนี่ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น สายเหนียวนะครับแล้วก็เป็นนั่งลักษณะนั่ง ถือดาบนะครับพร้อมรบแต่ว่าเอาไปใช้ค้าขายก็ได้นะครับสำหรับใครที่ จะเอาไปใช้ในทางด้านค้าขายนะครับผมเนาะสำหรับ ไอ้ขุนแผนรุ่นนี้นะครับทั้งได้ทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะขุนแผนรุ่นไหนนะครับขุนแผนรุ่นพายเทพหรือเสือหัวขาดนะครับแทนคุณบูชาครูนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งในลายเสือของหลวงพ่อแต่ว่า ผมยังไม่เห็นเปิดสักนะครับยังไม่เห็นเปิดสักอันนี้ต้องไปถาม อาจารย์ศักดิ์อยู่วัดดูนะครับว่ามันเป็นเสือลักษณะแบบไหนเดี๋ยวน้องจะไปลองไปหาข้อมูลดูนะครับข้อมูลดูเพราะว่าเขาเก็บเงียบกันหมดเลยไม่ค่อยมีคนมาเปิดขายนะครับไม่ค่อยมีคนมาเปิดแบ่งปันเพราะขุนแผนทุกรุ่นนี่ของหลวงพ่อเขาจะเก็บเงียบนะครับที่สำคัญมีคนกระซิบบอกมานะครับผมเนาะอันนี้นี่ก็แรง สุดใช่ย่อยนะครับผมเนาะสำหรับขุนแผนพายเทพนะครับแรงสุดใช่ย่อยเหมือนกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็ คูณ2นะครับคูณ2นะครับอันนี้คูณ2ก็ได้ทั้งเสือหัวขาดข้างหลังแล้วก็ได้ทั้งขุนแผนข้างหน้านะครับผมเนาะก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อมาเดี๋ยวผมจะเช็คดูอีกทีนึงนะครับเช็คดูอีกทีนึงสำหรับ ราคาเนาะเรื่องราคาเนาะครับผมเนาะสำหรับเรื่องราคา อันนี้พระนอนกล่องหมดนะครับพระนอนกล่องหมดพอดีน้องแกะออกมา น้องมั่งออกมาให้เบิ่ง <laughs> อันนี้ข้างล่างก็ไม่มีโค้ดไม่มีหมายเลขนะครับผมเนาะก็จะตอก หมายเลขไว้แล้วนะครับผมเนาะก็ฝังแร่ฝังอะไรก็สวยงามครับผมถือว่า ครบสูตรครับตามตำราหลวงพ่อนะครับก่อนฝังก่อนนี่หลวงพ่อท่านรายละเอียดท่านจะเสก จะเขียนยันเขียนอะไรก่อนนะครับก่อน เอามาปั๊มเป็นขุนแผนอีกทีนึงนะครับก็หลากหลายขั้นตอนนะครับในการสร้างแต่ละครั้งของหลวงพ่อนะครับถ้าใครได้เห็นเวลาหลวงพ่อท่านทำท่านสร้างนะครับท่านจะรายละเอียดนะครับท่านจะทำแบบด้วยใจนะครับทำด้วยใจทำเพื่อลูกศิษย์เต็มที่นะครับอัดพลังเต็มที่ถ้าอันไหนไม่เต็มอันไหนไม่เต็มอันไหนไม่โดนนะครับผมเนาะ หลวงพ่อจะไม่ให้เอา มาให้บูชานะครับผมเนาะสำหรับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับและเสือทุกตัว ที่ ไม่ว่าจะขึ้นอยู่บนเหรียญหรือขึ้นอยู่บนรอยสักของแต่ละบุคคลนะครับผมเนาะก็หลวงพ่อท่านก็ได้ เป่าและท่านก็ได้สร้างท่านได้เสก นะครับให้มีตัวมีตนทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสักหรือว่าจะเป็นสักหรือว่าจะเป็นอยู่บนเสื้อนะครับอยู่บนเหรียญนะครับผมเนาะทุกเช้า นะครับผมเคยเห็นเขาพูดออกมานะครับว่าหลวงพ่อ จะเรียกเสือมารวมตัวกันนะครับแม้แต่หลวงปู่ศิลาก็ทักท้วงท่านว่า เสืออยู่วัดเยอะนะครับผมเนาะเพราะว่าก่อนหลวงพ่อจะออกไปไหนมาไหนนี่ ขุนแผนทรงพายเทพเนาะชื่อนี่ขุนแผนทรงพายเทพก่อนจะออกไปไหนมาไหนนี่หลวงพ่อท่านจะเสกเสือมาไว้ให้ลูกศิษย์เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ประสิทธินะครับได้เสกเอาเสืออัดเข้าไปนะครับในตัวในร่างกายที่ท่านสักนะครับผมเนาะที่ท่านสักนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหา ได้มาสักกับท่านนะครับผมเนาะไม่ว่าจะอยู่บนเหรียญบนเนื้อบนอะไรต่างๆนะครับผมเนาะถ้าใคร เคยไปสักหรือเคยสัมผัสนะครับหรือเคยไปงาน ไปวัดอะไรต่างๆนะครับทั่วทุกมุมของวัดหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นวัดคุณากรหรือวัดสังขปรีดีนะครับศักดิ์สิทธิ์หมดทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านฤาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนั้นก็มีคนขอ ได้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคทั้ง ด้านหน้าวัดหรือด้านในวัดนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับแม้แต่ เขาเรียกว่าอะไรท้าวเวสสุวรรณนะด้านหน้าวัดคุณากรนะครับก็มีคนถูกหวยด้วยก็มีนะครับก็ชาวบ้านแถวๆนั้นนะครับเนาะที่ขอหวยขอเลขนะครับผมเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าเขามาขอกันกี่คนนะครับผมเนาะแต่เขา พูดกันมาก็แก้บนก็ถ้าใครไปวัดก็สังเกตดูครับมีน้ำดอกน้ำแดงมีกับข้าวกับปลามาถวายเกือบทุกวันนะครับก็จะถูกฮานอยบ้างถูกเขาเรียกว่า <laughs> ถูกหวยลาวบ้างเนาะก็ถูกหวยไทยก็นานๆทีนะครับก็เขาก็ น่าจะถูกเยอะครับก็สังเกตดูครับ มียันเขาเรียกว่าอะไรมีของบูชามากราบไหว้ทุกวันนะครับผมเนาะถ้าใครได้ไปวัดทุกวันทุกวันนะครับจะสังเกตดูได้นะครับสังเกตดูได้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลังน้องจะเอามา ให้ชมอีกนะครับผมเนาะสำหรับสายหลวงปู่ศิลานะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องจะมีลงคลิปอยู่เดี๋ยวน้องขอเวลาแป๊บนึงเนาะพอดีขอเคลียร์งานนะครับผมเนาะ <laughs> ขอเคลียร์งานสุดท้ายนี้น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองทักไลน์กันเข้ามาโทรกันเข้ามานะครับก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ